สวัสดีครับผม พบพ้อกับข้าวปลาอาหารครับ มื้อนี้จะพาพี่น้องมากินเมนูแซ่บครับ เมนูแบบอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับ เฮาได้เนื้อมาครับ ได้เนื้อมาสดๆ เนื้อวัวนะครับ เฮาก็มาซอยครับ ซอยบางๆ ซอยบางๆ เฮาก็มาสับครับ สับให้มันละเอียดนิดนึง ผู้มักตอนใหญ่ก็บ่ต้องสับครับ ผู้มักแบบสับละเอียดก็สับไปครับ สับละเอียดดีแล้ว เฮาก็มาใส่นี่ครับ เครื่องในครับ มื้อนี้สิพามากินก้อยงัวแบบแห้งๆ บ่ใส่เลือดครับ นี่ครับ ได้ตับมา เฮาก็ซอยตับใส่ ตับต้องตับสดๆ นะครับ ไปซื้ออยู่ร้านเขา จานนี้ก็อยู่ประมาณ 60 70 80 บาทครับ เฮาซื้อเนื้อมาโลหนึ่ง เฮาแบ่งเฮ็ดได้ตั้งหลายจานครับ นี่ครับ เฮาก็ใส่ผ้าขี้ริ้ว สไบนางซีอิ๊วขาวนำครับ มื้อนี้เมนูแซ่บครับ ก้อยเนื้อแซ่บๆ ครับ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ เฮ็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ เพื่อนึกอยากครับ นึกอยากเฮาก็มาเฮ็ดกินกันง่ายๆ เลยครับผม ใส่ลงไปในหม้อครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ เครื่องปรุงผมเตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับ ข้าวคั่ว พริกป่น ผงชูรสครับ
ข้าวคั่ว ชูรส
ผสมกันมาเรียบร้อย เทไปเลย ต่อมาก็เป็นดีครับ นี่ครับ ดีขมๆ ครับ ดีวัวขมๆ ผู้มักขมก็ใส่ดีวัวลงไปหลายๆ ครับ ผู้มักก็ใส่บักนาวแทนได้ครับ หอมแขกลงไป ต้นหอมซอยลงไปครับ คนยั่วๆ โอ้ ใส่น้ำปลาจักหน้อยครับ แล้วคนให้มันเข้ากันครับ แล้วเลยครับ นี่ครับ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดแบบนี้นะครับ ก้อยเนื้อวัว ใส่เครื่องใน ก้อยแบบแห้งๆ ครับ ขมขมอำลำแซ่บครับ เตรียมข้าวเหนียวมาครับ ทุกท่านมากินด้วยกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ กินง่ายๆ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟรับประทานครับ ใส่กระเทียมโทนลงไปนำครับ กินแกล้มก้อยเฮาครับ เรียบร้อยแล้วครับ แซ่บๆ ครับ ก้อยงัวแบบแห้งๆ บ่ใส่เลือดครับ ขมๆ อำลำ มาทุกท่านกินนำกัน ขอบคุณที่รับชมเด้อครับ